มาตามกันต่อครับ คู่รองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ ในยกที่3นะครับแดงนี่ซันเดย์บูมเด็กเซียนครับ น้ำเงินก็พร้อมยออันดามันครับ ติดตามเกมที่ในยกที่3กันต่อครับ โอ้โหโดนศอกครับ ก็จบในยกที่3ครับก็เป็นซันเดย์บูมเด็กเซียนครับเอาชนะน็อกทางด้านของพร้อมยอดามันครับในยกที่3ครับ
แผนไหม
ครับก็ตามแผนครับแล้วแต่ความเหมาะสมแล้วเพราะว่าเราเพิ่งชนะมานะครับ
เพิ่งกลับมา
ใช่ครับก็
วันนี้แจ้งเกิดครับ
ครับก็แจ้งเกิดนะครับ
116 17
ก็17 18ก็ได้ครับ16ว่ามันจะลดเยอะเกินว่าอายุก็เยอะแล้วครับ
อืม
ครับ
มีใครสถามเพิ่มเติมไหมอ่ะ
มีจีเท่าไหร่น้องบูมวันนี้ครับ
20,000ครับก่อนชกผมให้20,000ครับก็เป็นกำลังใจครับเพราะว่าลูกมีลูกแฝดด้วยครับค่าใช้จ่ายเยอะลูกแฝด
อ่า ลูกแฝดเลี้ยงยากไหมอาถามหน่อย
หญิงชาย ผู้หญิงครับ
ก็ไม่ยากครับ
ได้กำไรนะ
ก็จะยากแค่ตอนหิวนมนะตอนกลางคืนนะครับ
ทำไมงอแง
ครับก็ร้องไห้ครับ
ก็ยินดีด้วยนะก็ถือว่าวันนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับซันเดย์บูมเสร็จแล้วก็ยินดีกับบูมด้วยนะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
น้องบูมครับสุดท้ายนี้เราฝากอะไรถึงนัก ชกราย
ก็ฝากเชียร์กันต่อไปครับซันเดย์ก็ ดูแลมาหลายปีแล้วก็ ต้องแม้ว่าจะเป็นช่วงอาจจะ กลางๆจนถึงจะท้ายอาชีพแล้วเพราะว่าเขาก็เป็นมวยที่ใช้ร่างกายมาตลอดนะครับก็ต้องดูแลต่อไปแล้วก็อาจจะ ดีบ้างไม่ดีบ้างอ่ะก็ต้องให้กำลังใจนะเพราะว่าเขากำศึกมาเยอะครับผมแต่ก็ดูแลกันอย่างดีเหมือนเดิมครับผมครับ
โอเคครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับขอบคุณครับ
ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
3ครับซันเดย์บูม